ครับวันนี้ ILaw ร่วมกับเครือข่ายประชาชนสังเกตการเลือกตั้งจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็มาที่โรงเรียนวัดด่านสำโรงนะครับมาพบกับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ที่อยู่ใกล้เคียงแถวนี้เพื่อจะ ให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการจัดการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดพฤษภาซึ่งเป็นเลือกตั้งล่วงหน้าและวันสิบสี่พฤษภาซึ่งเป็นวันเลือกตั้งจริงนะครับดูว่ากระบวนการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอะไรบ้างแล้วก็ให้พี่น้องเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองต้องไปใช้สิทธิ์อย่างไรและไปใช้สิทธิ์ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ชวนให้ทุกคนเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกพรรคที่ตัวเองชอบเลือกคนที่ตัวเองอยากให้เป็นสสของเขตของตัวเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็อยากจะชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ยนอกจากจะไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็ให้มาเป็นอาสาสมัครเพื่อจับตาการเลือกตั้งและจับตาการนับคะแนนนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้ เมื่อปิดหีบห้าโมงเย็นไม่ใช่แค่นอนอยู่บ้านแล้วรอลุ้นผลเฉยๆแต่ว่าเดินออกไปที่คูหาหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านแล้วไปเฝ้าดูการนับคะแนนที่ทำโดยกกต.นะครับเพื่อดูว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำได้ถูกต้องตามขั้นตอนหรือเปล่าแล้วก็นับคะแนนได้ถูกต้องตามที่ประชาชนกากบาทมาหรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดไปไม่ถูกต้องบ้างเล็กน้อยก็ช่วยกันทักท้วงนะครับเพื่อจะยืนยันสิทธิ์แล้วก็ปกป้องทุกคะแนนเสียงที่กาไปให้ถูกนับอย่างถูกต้องและถ้าหากว่า หน่วยไหนนับคะแนนเสร็จถูกต้องเรียบร้อยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้ถ่ายภาพกระดานนับคะแนนทุกใบนะครับและส่งมารวมกันที่เว็บไซต์ โหวตหกสอง ดอท คอม นะครับเพื่อจะรวบรวมผลคะแนนสดๆจากหน้าหน่วยทุกหน่วยนะครับแล้วเราก็จะสามารถรวบรวมคะแนนกันเองโดยประชาชนประกาศผลกันเองโดยประชาชนได้โดยไม่จำเป็นต้องรอผลจากกกต.อย่างเดียวครับผมวันนี้มาถึงก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะครับที่พี่น้องชาวสมุทรปราการเนี่ยออกมาช่วยกันจำนวนมากแล้วก็มาเรียนรู้ว่าระบบเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นยังไงวิธีการไปจับตาเนี่ยมีอะไรต้องดูบ้างมีอะไรต้องเรียนรู้มีอะไรต้องสังเกตบ้างเราก็ได้จำลองการเลือกตั้งจำลองการนับคะแนนแล้วก็ให้พี่น้องได้ฝึกดูนะครับดูเหมือนว่าทุกคนก็มีความพร้อมแล้วนะครับมีความพร้อมแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มาก็หลายร้อยคนซึ่งยังไม่พอนะครับยังไม่ครอบคลุมทุกหน่วยทั้งประเทศนะนะครับเพราะว่าทุกหน่วยเนี่ยมีถึง เก้าหมื่นสี่พัน กว่าหน่วยต้องใช้อาสาสมัคร หลักแสนคนนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านที่ดูอยู่นะครับแม้จะไม่ได้มาวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าภารกิจง่ายๆของทุกคนในวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม ห้าโมงเย็นเดินออกไปดูการนับคะแนนที่คูหาไหนก็ได้ใกล้บ้านนะครับแล้วถ่ายภาพกระดานนับคะแนนแล้วส่งมานะครับ เรารู้แล้วว่าปีนี้เนี่ยกกต.จะรายงานผลคะแนนอย่างเร็วคือ หกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าห้าโมงเราอยู่บ้านแล้วรอลุ้นผลอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่มีผลอะไรให้ดูนะครับเชิญชวนออกไปดูใกล้บ้านดีกว่าแล้วช่วยกันรายงานด้วยตัวเองดีกว่าไม่ต้องรอฟังจากกกต.อย่างเดียวครับผม